สวัสดีครับ ผมนายสถิตจันทิสานะครับ ผู้ดูแลสวนบ้านบนดินนะครับ กิจกรรมของสวนบ้านบนดินก็มีหลากหลายพื้นที่ในการจัดการประมาณ1ไร่นะครับ หลักๆก็คือมีเมลอนนะครับพืชหลักๆนะครับ แล้วก็มีองุ่น ส้มโอนะครับ สวนบ้านบนดินมีความ มุ่งหวังว่าเกษตรกรหรือชาวบ้านสมควรที่จะปลูกผักไว้กินเองนะครับสวนบ้านบนดินก็เลยปลูกผักไว้ ปลูกผักสวนครัวเกิน30 ชนิดนะครับ มีหลากหลายนะครับ ที่สวน
เอาไว้วันที่เท่าไหร่อันเนี้ย
ชาวบ้านถ้าเหลือจริงๆก็มีคนมาขอซื้อก็จำหน่ายบ้างนะครับ ยอดกินได้นะครับเป็นผัก ลวกจิ้มพริกได้แกงได้ ผักแพรวหรือพริกม้านะครับไปกินกับลาบ ผ้ากุ้ง นะครับเนี่ยครับผักแว่นนะครับ ผักพื้นบ้านนะครับ คือสโหนนะครับกำลังออกดอกนะครับนะครับมีช่อดอก ก้านจองนะครับ ครับตำลึงนะครับแล้วนี่ก็บอนนะครับ นี่คือมะนาวเลมอนนะครับ เนี่ยตัวนี้คือมะนาวเลมอนนะครับ ครับยี่หร่า หน่อไม้ฝรั่ง ครับนี่ครับผักนามครับยอดใบอ่อนๆนี่ครับเอาไปต้มลวกจิ้มน้ำพริกได้ครับ หนาม นี่คือผักบุ้งนามหรือผักบุ้งไทยนะครับนั่นก็เป็นสโหนเหมือนกัน นะครับหน่อไม้ไผ่หวานนะครับไผ่หวานกิมซุงนะครับ พริกนะครับ พริกไว้ตำน้ำพริกและนี่ก็ต่อมาก็โหระพา ครับ นี่มะเขือพวงนะครับต้นมะเขือพวงนะครับ ตะไคร้นะครับเราปลูกไว้ นะครับ ทานเองแบ่งปันเพื่อนบ้าน จืดครับสะเดา นะครับ ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ออกดอกครับ ผงชูรสหรือว่าคะน้าเม็กซิโกนะครับ ทอดเอาไปหั่นทอดฝอยทอดใส่ไข่หรือว่าไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ครับ นี่ผักกูดนะครับ ผักพื้นบ้าน นะครับผักกูด นี่ผักหวานยอดผักหวานบ้านนะครับนี่ครับผักหวานบ้าน แล้วนี่ก็ มะนาว นะครับ ข่าครับ นี่กระวานนะครับพืชสมุนไพรนะครับ
พัน
นี่กระวาน
ใบใหญ่
นะครับต้นสาคูครับหัวมันก็ขุดหัวไปต้มนะครับ ต้นสีชมพู ชีช้างนะครับ กินกับน้ำพริกได้นะครับชีช้าง นี่กระบุกลายนะครับ กระบุกก็เอาต้นไปแกงนะครับ ต้นใบยอนะครับลูกยอต้นยอนะครับ ใบห่อหมก ยอดกินน้ำพริกได้นะครับนี่กระชายครับ แล้วก็นี่ขิงนะครับ มะขามนะครับ ยอดอ่อนใส่แกง ครับโอ้นี่ยอดผักกินได้เขาเรียกอะไรแป๊ะกำปึงหรืออะไรนี่นะครับมีอยู่นะครับต้นยะนางใบยะนางนี่นะครับ นี่ดีปีนะครับผัดเผ็ดปลาไหล แกงปลาดุกนะครับ นี่ต้นพริกไทยนะครับ พริกไทย นี่สะระแหน่นะครับ ใส่ลาบ แมงลัก นี่ครับต้นมะระครับนี่ มะระยอดกินได้ลูกกินได้นะครับมะระนี่ต้นแมงลักนะครับ ใบแมงลัก นะครับ นี่ใบหูเสือนะครับ ต้นใบหูเสือต้มอึ่งนะครับ ใครชอบ กับลาบ คือต้นมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดไว้ใส่แกง เป็นอย่างไรบ้างครับ ที่ได้พาชมสวนบ้านบนดินในการปลูกผักและผลไม้ นะครับ เพราะสถานที่แห่งนี้อยู่ที่หมู่1ตำบลสำนักตะขออำเภอเทพารักษ์นะครับ ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชน เราก็มา ทำปุ๋ยเอง ปุ๋ยอินทรีย์เองใช้สารธรรมชาตินะครับปลอดจากสารพิษนะครับ หากใครมีความสนใจก็เชิญได้นะครับ ที่สวนบ้านบนดินครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณสวัสดีครับ